โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ไม่อะ
นี่มันคืออะไรเมื่อกี้
หน้าสไลด์อ่ะเนี่ยเราสามารถปรับปีก็เนี่ย
แล้วเราปิดได้ไหมปิด โอ้โห ไหนลองสไลด์ใหม่ตรงนี้ไง
เนี่ยครับผม
แล้วข้างในมันมีอะไรไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอ่ะ ก็เป็นที่ มันจะเป็นสายพานดึงสไลด์อ่ะ
สไลด์แค่ให้เรารู้สึก
มันก็จะมีบ้านเรารุ่นหนึ่งเรียก700อ่ะ เป็นสไลด์แต่ตัวนี้เป็นตัวนอก
โอ้
ตัวนี้ตัวท็อปเลย
นี่เรายังไม่ได้ตั้งเสียงเลยนะไม่ได้ปรับทุ้มปรับแหลมอะไรเลย
ใช่ ดูแผ่นเนี่ยแผ่นที่สอง เนี่ยเสียง MD
อันนี้คือพี่มีแผ่น MD ด้วย
MD นี่ไง MD ฮะเนี่ยใส่แผ่นอยู่แล้ว
เหรอแผ่นอะไรของพี่เนี่ย
นี่ครับไม่แผ่นญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่น
โอเคเลยอ่ะเปิดได้นิดหน่อยมาเดี๋ยวผมตัดเอาไม่เป็นไรลองฟังแผ่น
ครับ
MD อ่ะลองฟัง MD เปิดได้เลยฮะ โอเคแล้วครับ
Baby boy like my puppy.
2 3 4 5 5แผ่น
5 แผ่นโอ้ถ้าใครมีแผ่น MD นี่เจ๋วเลย
ซีดี ใช่
โอ้โหแล้ว CD ก็5 แผ่นเหรอ
ซีดีก็5แผ่นครับ
ไฟสวยนะ ดูนี่นะฮะกว้างๆนะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่ช่อง dadmom 4wdfocus นะฮะตอนนี้นะฮะนี่เอาจักรยานมาเลยนะฮะ <laughs> นี่ขี่จักรยานมาจากบ้านนะนี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตความคืบหน้านะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ นี่นะฮะเดินเข้ามา เดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้านะฮะ ที่ ร้านพี่หนุ่มนะนี่ นะฮะ นี่นะฮะ อัปเดตความคืบหน้านะฮะว่า ดูซิ วันที่6นี้จะทันไหมนะฮะวันที่6นี้แกจะจัดรายการนะฮะลดราคาลำโพงนะฮะ มันจะมีเหลือให้ลดหรือเปล่าเนี่ย นี่นะฮะเอาจักรยานมาจอดที่ร้านแกเลยตรงนี้ อยู่ที่ โซน A นะฮะ นี่โอ้โหมีป้าย Happy New Year ด้วย New Year แล้วสวัสดีครับ
ครับผม
นี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าก่อนนะฮะก่อนจะถึงวันที่6นะ
ค่ะ <laughs>
เป็นไงฮะหมดยังเห็นบอกว่ามี <laughs> มาเอามีคนมาเอาไปก่อนแล้ว
บางทีตัวยังไม่ทันลดไงลูกค้า
อ๋อ
ไอตัวที่จะลดก็นับวันที่2อ่ะแต่พอดีมาเขามาดูลำโพงพวกใหญ่ๆผมก็เลย
เหรอ
ตัดสินใจลดให้ 30% เลย
ลดก่อนเลย
มัน
โอ้โหไม่รอวันที่2เลย
<laughs>
เขาทำไงเขากลัวว่ามันจะไม่ทันเหรอหมดเหรอ
ครับตอนแรกที่เราคุยกันไว้ก็จะเป็นลำโพงพวกเซลล์
วันที่ 6นะวันพฤหัสวันที่6วันพฤหัสที่6ประมาณ 11 โมง
ใช่
จะเอาลำโพงแบบ ชนิดแบตอย่างนู้นเลยใช่ไหมประมาณนู้น
ตอนแรกเนี่ย ที่เราคุยไว้ว่าจะเอา
100 200
พอดีลูกค้า มา6 นิ้ว8 นิ้ว
นี่หมดไปเยอะเลยเนี่ย
โล่งเลยเลยต้องตัดสินใจด้วยครับว่าไหนๆมาแล้วก็เลยนี่เลย
เหรอ ก็ต้องให้เขาใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
บริเวณนี้
ใช่
เห็นบอกจะจากห้องมาด้วย นี่มันหายไปเยอะเลยเนี่ย
อันนี้เนี่ยตัวดีๆไปหมดแล้วเนี่ย
อะไร
JVC ไปหมดแล้ว
วันนั้นที่เราลองเนี่ยนี่หายไปทั้งชั้นเลย
ใช่ ซับเกลี้ยงเลย
แล้วจะเอาอะไรมาลองเนี่ย
ซับหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
ซับหมดแล้ว6-7
ชั้น
ตัวหมดเลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่แต่วันที่6เนี่ยเราเน้นลำโพงไอ้วางเชลฟ์เนาะ
ใช่
ลำโพงลูกเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่รู้เนี่ยที่ใช่ที่ว่าตอนแรกจะคุยรถ
อย่างเงี้ย ที่จะมาลดนะ จะมาลดราคา
ครับ
นะก็คือจะมาตั้งกองจัดพื้นที่
ใช่เนี่ย
แล้วก็ตั้งกองเลยบางทีอาจจะได้พวกนี้ด้วยเนาะ
โซนเนี่ย
แล้วแต่นะ
แล้ว tower นี่ก็จะไล่ออกให้เลยไม่แพงอย่างเก่งก็น่าจะประมาณ700
เนาะ อย่
800
างนี้พี่ต้องเอาที่ห้องมาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ที่ห้องต้องขนมาแล้ว นี่ดูดิโอ้โหมันหายเงียบเลย แล้วตอนที่เราลองตรงนี้ซับอะไรนะตรงนี้หาย
ไปแล้วครับผม
หมดเลย
ไปแล้ว
เร็วขนาด
sub
เข้าไปทั้งชุดเลยป่ะ
เอา sub บางคนก็ sub ไปบางคนก็ลำโพงไปบางคนก็ receiver ไป
มีคนถามผมทั้งชุดเลยนะ
ฮะ
มีคนเขาไม่มาถามว่าทั้งชุดที่เปิดเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
นะ วันนี้มาอัปเดตนะฮะเพราะว่าใกล้แล้วนะอีกวันที่6นะ เดี๋ยวเจอกัน วันที่6มิถุนายนนะฮะ ประมาณสัก 11 โมง นี่โหนี่ วันนี้ผมไม่ได้มาลองเสียงอะไรนะฮะคือตั้งใจจะมาอัปเดตให้ชมว่าเอ๊ะ จัดไปถึงไหนแล้วนะฮะ โอ้ มันจะเหลือให้ขายไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรแกมีเยอะ แกมีมาเยอะนะฮะ มีเยอะนะฮะมีเยอะไม่ต้องห่วงนะฮะยังไงก็มี ไม่เป็นไรมีเยอะนะพี่นะยังไงก็ยังมีนะ
มีครับมี
ยังไงมี สมนาคุณลูกค้าแน่นอน
ครับ
นะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ฟังเสียงตัวนี้
แล้วเห็นบอกอะไรมาใหม่
ตอนนี้ระดับเทพเลยนี่
อะไร
ลงมา
นี่เหรอ
MD 919 MD 99 ตัวนี้
โซนี่เหรอ
สมัยยุค 90 นี่
โอ้โห
ราคาแสนกว่าบาท
โอ้โหเนี่ย
หลุดมาชุดหนึ่ง
ของโซนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ยังใช้ได้หมดเลย
โอ้โห MD CD ใช้ได้ปกติ
เปิดเพลงได้
ครับผมเปิด
แต่ไม่มีระบบ USB นะสมัยนั้น
ยังไม่มีแต่ข้อเสียมันเป็นคือวิทยุมันจะเป็นคลื่น90แค่นั้นเอง
90หมายความว่าไง90
ครับผม ก็คลื่นมีแค่90บ้านเราเป็น108นะ
อ๋อมาละ108แต่ไม่เป็นไรก็
ครับผม
87.5 ก็ได้
ครับผม
มาคือหมายถึงว่าฟังได้ถึงแค่90
ใช่ครับผม
โอ้แต่มันก็มีหลายช่องแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ก็หลายช่องอ่ะ
เดี๋ยวนี้วิทยุมันมีตั้งแต่ 87.5 87.25 .5 .75
ใช่ ใช่ใช่
89 โอ้ได้หลายช่อง
ครับ
<laughs> ฟังข่าวได้
ตัวนี้ สุดยอดเลย
โอ้ลองแผ่นผมยังอยู่ไหม ลองเอาแผ่นผมนะต้องใช้หม้อแปลงด้วย
อันนี้งาน110งานนอก
อ๋องานนอกนะงาน110โอ้นี่ยกหม้อแปลงอะไรอย่างงี้ <laughs> แบบแปลงโคเบลเลอร์เลย
ตัวเล็กหมด
ฮะ
ตัวเล็กหมด
มีคนมาเอาไปหมดแล้วเหรอ หม้อแปลงขายหมดแล้วเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวก็วันจันทร์มาแล้วเขาส่งมา
ก็คือสั่งแล้ว
สั่งแล้ว
นะ
อยู่ที่ร้าน
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ใกล้แต่ก็มีอยู่เยอะอยู่นะ
นี่ครับ
นี่นะ แล้วที่นั่งฟังนี้ยังไม่เสร็จเลยเนาะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะมีที่นั่งฟัง
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยุ่งมากลูกค้ามาทั้งอาทิตย์เลย
ใช่ โอ้โหมาเยอะนะก็ดูคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหมากัน นะ
มากันเพียบเลยครับ
มากันเพียบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาผมก็เลยต้องมาเตรียมความพร้อมก่อน <laughs> มา
บางคนกลัวไม่ได้ก็ต้องเอาไปก่อนเลยไง
เอาก่อนเลย บอกว่าขอวันนี้ได้ไหมใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ก็เลยตัดสินใจลดให้เขาไปเลย 30%
30แต่ก็ยังไม่ถึง100 200นะ
ครับ
ยังมีอยู่นะไม่ต้องห่วงนะใครที่มาวันนั้นนะฮะวันที่6นะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเดี๋ยวจะมา อ่ะลอง soft ๆตัวนี้หน่อยแล้วกันนะ นี่ก็คือ Sony MD เคยขายอยู่เป็นแสน
อยู่ญี่ปุ่นอ่ะ แสนกว่าบาท
Made in Japan เลย
ไม่เบียดแบนแท้เลย
นะ ตอนนี้มาอยู่ที่เราแล้วนะฮะเมืองไทย แล้วพี่จะขายเป็นแสนเนี่ย
โอ้โหไม่ถึงเอาสัก
<laughs> ไม่หนึ่ง
19,500 พอ
โอ้ 9,500 พอนี่ลดไป900ไป แต่ก่อนมันแพงจริงนะ
โอ้แต่ก่อนสุดยอดเลยพูด
เดี๋ยวเราลองเอาแผ่นมาเนาะ
เพลงเบิร์ดไม่ได้นะ
อะไรนะ
มีลิขสิทธิ์เพลงเบิร์ดมีลิขสิทธิ์นะ
อ๋อเพลงเบิร์ดมีลิขสิทธิ์ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาเพลงที่ให้สมาชิกได้ฟังได้นะฮะคือต้องเข้าใจนะฮะบางที
เอาแผ่นเบิร์ดจากนี่หรือเปล่าอยู่ห้องหรือเปล่า
ฮะ ไม่ไรผมมี
อยู่มาไม่ลืมแล้ว
ก็ยืม
อ่ะเอาฝากพี่ถือกล้องก่อนนี่อ่ะถ่ายผมไปพลางๆก่อนก็ได้
นี่เราไปลองอะไรพี่
<laughs> อันนี้ได้วางได้นะ
อันนี้ <laughs> ครับได้ครับ
หาแผ่นก่อนนะครับวันนี้จำไม่ได้
แล้วชุดอย่างนั้นราคาอะไรชุดอย่างนั้นราคาอะไร
ฮะ
ตัวไหนครับป๋า
ตัวอย่างนี้
JVC อ่ะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ VX90 ครับผม พร้อมลำโพงชุดหนึ่ง 3,500 ครับ
วันนี้ห้าวจัดขี่จักรยานมาจากบ้านเลยนะ แต่จำผมไม่ได้เมื่อกี้ผมมาเดินวนๆอยู่รอบสองรอบ
ตกใจนึกว่าเอาใคร
ลูกค้า
แล้วมันใช้ไฟเท่าไหร่
ใช้ไฟบ้านเราครับผม
อ๋อ
mini combo
ก็มันมีขายเมืองไทยมันก็อย่างนี้
ครับผม
ของผมเยอะเหลือเกิน เจอแล้วนี่โอ้โหนี่มา เดี๋ยวนะผมเตรียมแผ่นมาให้เพราะว่าผมต้องเตรียมแผ่นของที่ YouTube เขาอนุญาตนะเป็นแผ่นที่แบบว่าเป็นแผ่นไลฟ์ธรรมดานะไม่ใช่แบบอัดแบบ
ครับใช่ ครับผม
พิเศษอะไรมากเลยนะ
ครับผม
เป็นแผ่นที่ผมไลฟ์จากคอมก็เพลงของ YouTube นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นเพลงเบิร์ดเนี่ยเรียบร้อยเลยเพื่อนๆจะไม่ได้ฟังเสียงเพลงลำโพงหรอก
<laughs>
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขา
มันติดลิขสิทธิ์
มาติดลิขสิทธิ์แล้วเขาก็จะดูดเสียงเราออก
ครับผม
แต่ขอให้สมาชิกเข้าใจนิดนึงแต่ว่าทำไมไม่เอาเพลงดังๆมาเปิด
ใช่
<laughs>
ถ้าเพลงดังๆเปิดเห็นแต่เครื่องเสียงอะ <laughs> จะไม่ได้ยินเสียง นะก็ต้องใช้เพลงที่ YouTube เขาอนุญาตให้เปิดผมอันนี้เป็นระบบไลฟ์ธรรมดานะไม่ใช่เขาห้องอัดเลยนะ
ครับผม
ไลฟ์เสียงธรรมดาเลย นี่นะ มีชุดละแสนนะฮะแต่ตอนนี้มาอยู่ในมือเราแล้วไม่ถึงหมื่นอ่ะพูดง่ายๆ ทั้งชุดนี้ใช่ไหม
19,500 19,500
19,500 โอเค
เล่นได้ทุกระบบ MD CD
ตีว่า20,000 แล้วก็ลดแล้วบอกว่าลดราคามาเหลือแค่นี้
ได้ที่ว่า 20,000
<laughs> บอกจริงครับ
นะ
ราคา ตั้งไว้ได้แค่นี้เลย
ไม่ก็พูดถึงนะ
แต่นี่ไฟมันสวยนะ
ชุดราคา 20,000แต่จะเอาก็ลดได้อีก
ครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว
แค่นั้นเนี่ย
แต่ก่อนแสนกว่าบาทครับตัวนี้
เออ
ว้าว โอ้
ตัวนี้ตัวเทพเลยครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวไม่มีตัวอื่นยังไม่ใส่ครับ
ไม่มีซับที่อื่นหลอกหลบไว้นะ ไม่มีนะ โอ้โห โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ได้อะ
นี่มันคืออะไรเมื่อกี้
หน้าสไลด์อ่ะเนี่ยเราสามารถปรับปิดก็เนี่ย
แล้วเราปิดได้ไหมปิด โอ้โห ไหนลองสไลด์ใหม่ตรงนี้ไง
ใช่ครับผม
แล้วข้างในมันมีอะไรไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอ่ะก็เป็นที่ มันจะเป็นสายพานดึงสไลด์อ่ะ
สไลด์แค่ให้เรารู้สึก
มันก็จะมี
อืม
บ้านเรารุ่นหนึ่งVX700อ่ะ เป็นสไลด์แต่ตัวนี้เป็นตัวนอก
โอ้
ตัวนี้ตัวท็อปเลย
นี่เรายังไม่ได้ตั้งเสียงเลยนะไม่ได้ปรับทุ้มปรับแหลมอะไรเลย
ใช่
โอ้ โหเสียงมันดีนะ
ถ้าสาวกนักเก็บโซนี่ พลาดไม่ได้เลยล่ะ
เหรอ
เพราะ
อย่างนี้
ไม่มีมาบ่อยพวกเนี้ย
อย่างนี้มีตัวเดียว
ผมได้มา
วันที่6ไม่ทันแล้ว <laughs> สงสัยหมดแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ปล่อยคลิปหมดแล้ว
ก็น่ากลัวอยู่ <laughs>
<laughs> พรุ่งนี้มาแล้ว
อันนี้ ไอตัวนี้เป็น 5.1 ด้วยนะ
ฮะ
5.1 เนี่ยเราสามารถเอาหาลำโพงบ้านเราในต่อไปนะ
ม
เพิ่มได้อีก
ัน support
ใช่
หมายความว่า
คือไม่ support ละคือมันเป็น 5.1 เลยแต่เราได้ลำโพงมาแค่2ตัวลำโพงชุดมันเราไม่เจอแต่เราก็เอาของบ้านเรานี่ ใส่แทนกันได้
อ๋อจริงจริงของมันเนี่ยมันมี 5.1 มัน
ใช่ครับผม
ของมันมีครบเลย
เป็นลำโพง 5.1 เลยและต่อ
แต่
sub ได้ด้วย
ว่าพี่ได้มาเท่านี้
ได้มาแค่นี้
<laughs> ได้มาแค่ 2.1
โอ้ได้มาแค่นี้ก็ถือสุดยอดแล้ว
ก็ไปหาลำโพงอื่นมา
ครับถ้าสมมติวางจริงก็เนี่ยมองให้มันปุ๊บเดี๋ยวเราเอาชุดนี้มาตั้ง
โอ้โหนี่เป็นชั้นๆอย่างนั้นเลยนะ นี่ฮะเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะ ใส่ปลั๊กแล้วดูข้างหลังนะเป็นชั้นๆ
อันนี้แค่เป็นตัวอย่างวางให้ดูเฉยๆ
ฮะ
เราสมมติว่าเราเอาพวกนี้มาต่อก็ยิ่งจะกระหึ่มกว่า
อ๋อ center อะไรพวกนี้นะ
ใช่ของบ้านเรานี่แหละจับใส่เข้าไปก็ได้เนี่ยรุ่นท็อปของพวกรุ่นท็อป VX700 โซนี่เหมือนกัน
อันนี้ก็โซนี่เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ชุดมันพูดตรงๆชุดอื่น
แต่อันนี้เป็น ของบ้านเรา ครับ
อ๋อแต่นี่ยังไม่ได้ต่อนะ
ยังไม่ต่อฮะ
แค่มาวางโชว์เฉยๆ
ใช่บางช่วงเนี่ยก็จะ
แต่มันต่อได้
ต่อได้
ก็คือมันมีข้างหลังมันมีพอร์ตเสียบ
มีช่องต่อให้เรียบร้อยแล้ว
เป็นเซอร์ลง surround อะไรพวกนี้
ใช่โอ้ลำโพง ตัวนี้ไม่ใช่หายากเลยในบ้านเราก็ไม่มี
โอ้โห สุดยอด
ผมเคยได้เฉพาะลำโพงมาผมขายไป 6,500 เฉพาะลำโพงคู่เดียวผมเคยขายไป
ฮะ
6,500
คู่นี้เหรอ
เนี่ยเฉพาะ
แล้วจะขายทำไมขายทั้งชุดไม่ดีเหรอ
ไม่แต่ก่อนมันได้ผมได้แต่ลำโพงมาไง
อ๋ อแต่ก่อนได้ลำโพงมาแต่อันนี้ขายทั้งชุดนะ
ใช่อันนี้ได้มาทั้งชุด ครับผม
เพราะว่าถ้าขายลำโพงไปไม่รู้จะชุดจะไปไหนนะ
ใช่ <laughs>
โอ้โหสุดยอด แต่ถ้าได้ลำโพงมาอย่างเดียวขายลำโพง
ครับ
มัน โอ้มีระบบนี่เลยคาราโอเกะด้วยนะ
ใช่ปรับเสียงปรับอะไรได้หมด
นี่
เข้าโหมดเข้าอะไรได้หมดปรับได้เยอะฮะเนี่ย ปรสิต
โอ้นี่สมบูรณ์มากเลยนะ
หนังระบบโรงหนังเนี่ยระบบโรงหนัง คาราโอเกะ
อ๋อเลือกระโหมดได้อีก
ใช่ปรับดาวเข้าได้
ไปเล็ก
ปรับเสียง
นิ้วโอเค
ปรับ เข้าไปที่เมนูได้เยอะ ปรับโหมดปรับอะไรได้เยอะ
โอ้โหสุดยอด input ได้หมด เสียงดีนะ
ครับ
เสียงมันเสียงเพราะมาก
โอ้อยู่ในห้องนี้ไม่ต้องใช้ซับแล้วพอแล้ว
ก็นี่ยังไม่มีซับเลยนะ
ยังไม่มี
นี่อยู่โล่งๆเนี่ย อย่างเงี้ย <laughs> ที่โล่งๆอย่างนี้นะฮะไม่มีซับนะ โอ้เสียงกีตาร์ชัดนะ
อันนี้ก็ลำโพงรุ่นรองตัวนี้
ฮะ
รุ่นรองตัวนี้ อันนี้เขาเรียก717นี่คู่นี้ นี่
อันนี้มีแต่ลำโพง
อันนี้มีแต่ลำโพงมาตัวเครื่องไม่มีมา
อ่าฮะ
แต่มันจะเป็นรุ่นรองรุ่นนี้
รุ่นรอง
ใช่
แต่
เป็น 3 ทาง
ลำโพงคู่เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้เฉพาะลำโพงนะ
นี่เฉพาะลำโพง
จะซื้อไปด้วยก็ได้ใส่จะซื้อไปทำ surround ก็ได้ ไหวไหม
นะ
ซื้อไปใส่ชุดนี้ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
กำลังกว่าแต่ละข้างกลัวรับไม่ได้
ต้องใช้พวกเล็กๆอย่างนี้
ใช่
ต้องใช้ชุดเล็กนะ
ใช่ใช้ชุดเล็กดีกว่า
โอ้แล้วอย่างนี้ชุดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มันได้เฉพาะลำโพงมาผมก็ขายอยู่คู่หนึ่งก็ประมาณ 5,000 บาท
5,000 บาทเฉพาะลำโพงนะ
เฉพาะลำโพง
Made in Japan
ใช่อันนี้เจเป็นแท้เลย
Japan แท้เลยนะฮะ
อันนี้เขาเรียก717ตัวนี้
717
ใช่ถ้าตัวนี้919ตัวลำโพง
919 สมัยก่อนเป็นแสนเลยเนาะ
โอ้โหสมัยก่อนเป็นแสน
เพราะมันเล่น MD ได้ด้วยใช่ไหม
MD เล่นได้ฮะเนี่ย MD ก็
อ๋อมี MD
กดเข้าไปนี่เลย เนี่ย
อ๋อเนี่ยใส่แผ่น MD ก็คือใส่ช่องเดียวกัน
ครับ
DVD ได้ดูหนังได้
เนี่ย MD เนี่ย แล้วก็กดเล่น
อ๋อมาดูหนังฟังเพลงได้เลย
ครับ
ใช่ไหมใส่ DVD ดูแต่
ใช่ครับ
Blu-ray ไม่ได้
ครับผม
Blu-ray ยังไม่มีเนาะช่วงนั้นเนาะ
อยู่แผ่นนี้แผ่นที่สอง เนี่ยเสียง MD
อันนี้คือพี่มีแผ่น MD ด้วย
MD นี่ไง MD ฮะเนี่ยใส่แผ่นอยู่แล้ว
เหรอแผ่นอะไรของพี่เนี่ย
นี่ครับไม่แผ่นญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่น
โอเคเลยอ่ะเปิดได้นิดหน่อยมาเดี๋ยวผมตัดเอาไม่เป็นไรลองฟังแผ่น
ครับ
MD อ่ะลองฟัง MD เปิดได้เลยฮะ โอ้โห
เพราะแบตเตอรี่มันสามารถอัดเสียงได้
นี่มันมาริโอเลย <laughs> ใสนะเสียงใสกว่าแผ่นอะไรอีกนะ
<laughs> เล่นได้5แผ่นครบหมดเลย
หมายถึงอะไรหมายถึงมันเล่นได้5แผ่น
ครับผม MD เล่นได้5แผ่น
มันมีช่องใส่เหรอ
ใช่เนี่ยนี่ไงจะเรียงกันตามไปนี่1
ไง
2 3 4 5 5แผ่น
5แผ่นโอ้ถ้าใครมีแผ่น MD นี่เจ๋วเลย
ซีดี ใช่
โอ้โหแล้วซีดีก็5แผ่นเหรอ
ซีดีก็5แผ่นครับ
ตรงไหนอ่ะ อ๋อมันซ้อนกัน
ใช่มันซ้อนกันเวลาใส่ เรียงกันเข้าไป
แต่ MD เสียงชัดนะ
ครับใส่คลิปเลย
โอ้โห
Feel so right, hold you
เชิญเลยครับ
Like my kitty, 可愛い年下の candy boy 痛いのよ。
เสียงดี
เขาต้องการนางแบบอยู่
<laughs>
นี่เดี๋ยวให้ทำนางแบบให้ยูทูบหน่อย ยิ้มหน่อยนะโอ้โห เนี่ยให้ เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยดิ
อืม
เท่าไหร่
ฮะ
1 2 3
แล้วก็เปลี่ยนไม่เป็นซะด้วยอยู่ไหน
ครับผม
คนเยอะนะคนเยอะคนเยอะต้องข้ามมาทางนี้ข้ามมาทางนี้ นี่ใส่ถุงมือนะขี่จักรยานมา <laughs> โอ้ ไฟสวยนะ ดูนี่นะฮะกว้างๆนะ วิทยุ MD กันมีเพียบเลย
ไอ้ดอกซับ
ครับผม
ดอกซับเป็นอย่างนี้ แพงไหมครับ
ไอ้ดอกซับเนี่ยเป็นดอกอย่างเดียวเหรอ
ครับ
ไม่แพงหรอกเดี๋ยวถามแกได้เลย เนี่ยถ้าดอกอย่างเดียวไม่น่าจะแพงรถยนต์นะเนี่ย ดอกเบิ่มเลย
ใช่
มาเป็นคู่ด้วย โอ้โหดอกใหญ่12 นิ้ว ไม่แพงนะผมว่า
กี่นิ้วได้ตอนนี้10
12ได้ไหมไม่ถึงนะ 10
ประมาณ 10หรือ8
ฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งไม่ถึงประมาณ10ได้เนาะ
ไม่10ก็8
เออเนาะประมาณเนี้ยคืบเดียว8ได้ เดี๋ยวถามแกได้ครับเนี่ยพี่โดม
เอาไม่ได้
เนี่ยเขา ซับนี่เขาเอาเท่าไหร่พี่
2,500ครับผม นี่สองชุด
มันมาเป็นคู่เลยเหรอ
ครับผมอันนี้ของบ้านเรานะไม่ใช่ของญี่ปุ่น
ของบ้านเรา มันเป็นซับรถยนต์เหรอหรืออะไรเนี่ย
ของบ้านเรา ใช่ครับผมเป็นซับรถยนต์นะ
กี่วัตต์ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ป๋า
เท่าไหร่8 นิ้ว
10 นิ้วครับ
10 นิ้วใช่ไหมโอ้โหนี่แม่เหล็กมันเริ่มเลย
ตัวนี้ข้างหนึ่งไม่ต่ำกว่า200 บาทป๋า นี่ครับเมกคู่
คือนี้เอา2คู่เลยใช่ไหมคู่หนึ่ง
1,500 วัตต์ วัตต์เต็มบ้านเราเขาเรียก200
มี8 นิ้วมันมีไหม
แต่นิ้วไม่มีเปล่าป๋าเล่น10เลยไปจะไปเล่นนะ
เพราะว่าที่ใส่รถอยู่มัน10 นิ้ว
นี่ไง10 นิ้ว เนี่ย10 นิ้วกำลังดี
อันนี้นะ
ครับ ครับถ้าฟังในรถยนต์แนะนำให้เล่น10 8ไม่ได้เรื่องหรอก
ไม่มันมีมันใส่ไปแล้วอยู่ข้างในครับ จะ
เป็นหมุด
จะต่อเล่นๆแล้วทำไอ้เล่นเฉย
ในแคป
อยากทำ
ต่อไปแล้ว8ก็จอดดิพี่ เจาะรูขยายให้มันเอา10เข้าได้แต่8ไม่เป็นไร ลง10อ่ะน่าเล่นกว่า
ก็ต้อง cover อีกตัว
อ๋อใช่
cover แค่เอาตกแนว
เอาถ้าเล่นซับอย่างเดียวนะโอ้โห
เล่นซับอย่างเดียว เพราะว่าที่ใส่อยู่มัน10
โอ้โหเสียดายเหมือนกันนะ หรือจะเอา เพราะว่าเนี่ยนะ มันมีลูกค้าคนหนึ่ง ผมแพ็คแล้วผมเตรียมส่งแล้วนะ แต่เขายังไม่โอนเงิน เป็นของเคนบูด2 channel นี่